โอมชานติ วันนี้วันที่ 21 เดือนธันวาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน อันดับแรกจงเพียรพยายามอยู่กับตัวลูกเองที่จะหารายได้ที่แท้จริง แล้วต่อมาดลใจเพื่อนๆและญาติๆของลูกให้ทำอย่างเดียวกัน บุญนั้นเริ่มต้นที่บ้านคำถามอะไรคือหนทางที่จะได้รับความสุขและความสบาย คำตอบความบริสุทธิ์ ที่ไหนมีความบริสุทธิ์มีความสุขและความสบาย พ่อก่อตั้งโลกที่บริสุทธิ์ในยุคทอง ไม่มีกิเลสที่นั่น ผู้กราบไหว้ของเทพนั้นไม่สามารถมีคำถามว่าโลกจะสามารถต่อเนื่องโดยปราศจากกิเลสได้อย่างไร ลูกเดี๋ยวนี้ก็จะต้องไปสู่โลกของความสบาย เพราะฉะนั้นลูกก็จะต้องลืมโลกที่ไม่บริสุทธิ์นี้ ลูกจะต้องจดจำแผ่นดินแห่งความสงบ และแผ่นดินแห่งความสุข สาระของคุณธรรมจุดแรก เพื่อที่จะเอาโลกเก่านี้ออกไปจากสติปัญญาของลูก พิจารณาตัวลูกเองเป็นผู้อาศัยของแผ่นดินแห่งความสงบ เมื่อลูกเดินและเคลื่อนไหวไป ให้หารายได้ที่แท้จริงโดยการจดจำแผ่นดินแห่งความสงบและแผ่นดินแห่งความสุขแล้วย่อนดลใจคนอื่นๆให้ทำอย่างเดียวกันด้วย จุดที่สองจงทำตัวลูกเองให้เป็นดวงวิญญาณบุญโดยการทำตปเสียของราชาโยคะ ให้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆที่หัวของมายานั้นจะถูกตัดออกไปได้ พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้ที่มั่งคั่งและมีประสบการณ์ของความพึงพอใจได้ตลอดเวลาด้วยความรู้สึกของการอยู่อย่างเต็ม ทรัพย์ของอำนาจในการปกครองตัวเองนั้นคือความรู้นี้และคุณธรรมและก็พลัง ผู้ที่มีสิทธิ์ในอำนาจปกครองตัวเองด้วยชนิดของความมั่งคั่งเหล่านี้ทั้งหมดนั้นจะอยู่อย่างพึงพอใจได้ตลอดเวลา พวกเขานั้นไม่มีชื่อหรือร่องรอยของการขาดของการบรรลุผลใดๆ การละเลยต่อความอยากที่จำกัดต่างๆคือการรู้ว่าอยู่อย่างมั่งคั่ง พวกเขานั้นจะคงอยู่อย่างเป็นผู้ประทานตลอดเวลาไม่เคยเป็นขอทาน พวกเขานั้นจะมีสิทธิ์ที่จะอยู่อย่างมีความสุข และเต็มไปด้วยความสงบในอำนาจปกครองตัวเองตลอดเวลาและไม่แตกขาด ไม่มีเหตุการณ์ที่ยากลำบากชนิดใดๆสามารถตัดความสงบอันไม่แตกขาดของพวกเขาได้ คติพจน์ผู้ที่มองเห็นสามกาลเวลาและสามโลกด้วยดวงตาแห่งความรู้คือนายผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้ อัจฉะ โอมชานติ